สวัสดีวัยรุ่น วันนี้จะมา รีวิวรถแม่บ้านจ่ายตลาด ที่เวสป้า เวสป้ามันก็ต้องเป็นแบบสเต็ปนิ่มๆอยู่แล้วมันดูล้อล้อล้อ ล้ออะไรไม่รู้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 เนี่ยรู้รู้เนี่ยดูดิเนี่ย ล้อรู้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 อะไรเนี่ย มันเท่าไหร่ไม่รู้ล้อรู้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 เนี่ย อะไรวะ อะไรวะอะไรประมาณห้าสิบกว่าเคมั้งเออห้าสิบเคอะห้าสิบเคเท่าไหร่วะเออไปประมวลผลเอาแล้วกันล้อหลังดูล้อหลังนะ ดูล้อหลังอะล้อคู่นึงก็ห้าสิบกว่าเคอะประมาณเนี้ยเออดูสภาพรถรวมๆก็เลี่ยมๆมารถแม่บ้านจากตลาดอะซื้อประกาศไปให้พ่อบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน อะไรไม่มีอะไรมากจุกจิก <coughs> โอ้โห สตาร์ทนิ่มอย่างกับชานมไข่มุก เว้ย จะบ้าไปแล้ว อะไรอะไร โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยดู โอ้โหวัยรุ่น อยากจะบ้า นี่มันรถหรือม้าครับเนี่ย ไม่ป้าใจตลาด ดูครับ ไง รู้เรื่อง สังกัดเอาอยู่